สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเหินเวหาอีกแล้ววันนี้เราจะมาตัดลิ้นปี่กันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับคุณกระจรและคุณชานนท์นะครับ
ครับ ครับผม
เออมากัน สาม ดี ทู บี นะครับ ก็เดี๋ยว
<laughs> เป็นดาราเลย
เออเดี๋ยวมาลองตัดลิ้นปี่กันก็ยังตัดลิ้นปี่ไม่เป็นนี่เออมันก็ยังตัดไม่เป็น
ยังพี่
ครับผม
ก็เดี๋ยวมาลองว่าจะตัดกันได้ไหมนะครับไปดูกันได้เลยก็ก่อนที่เราจะเป่าปี่นะจะเป่าปี่ให้ดีเนี่ยจริงๆมันมีหลักอยู่สามองค์ประกอบนั่นก็คือปี่ที่ดีลิ้นปี่ที่ดีแล้วก็คนเป่าที่ดีนะครับอันเนี้ยสามองค์ประกอบนี้แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงลิ้นปี่ก็ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะลองมาสอนตัดลิ้นปี่ก่อนแล้วกัน นี่นะครับอุปกรณ์ที่เราจะมีอันดับแรกเลยนั่นก็คือ กำพวดปี่นะครับกำพวดปี่มันก็คือพวกทองเหลืองหรือทองเหลืองผสมหรืออะไรก็ไม่รู้นะที่ช่างทำกำพวดปี่เขาจะทำมาอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาซื้อตัวนี้ให้ได้นะครับใครหาซื้อไม่ได้อะไรก็ลองทักมาหาผมดูได้นะเดี๋ยวก็จะช่วยดูให้นะไม่ได้ขายนะผมไม่ได้ขายเองนะ
เดี๋ยวจะหาช่องทางติดตามทิ้งไว้ให้
เออเดี๋ยวหาช่องทางติดตามหรือว่าใครขายก็ทักมาหาได้เผื่อเป็น
ผมจะซื้อ
เออ
ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ให้หรือให้ช่วยประกาศขายให้หรือว่าช่วยให้แนะนำร้านให้ก็ทักเข้ามาได้ครับ
เออทักมาได้ทักมาได้เผื่อได้ค่าค่าโฆษณาอะไรอย่างนี้นะขั้นแรกที่ต้องมีเลยนั่นก็คือกำพวดปี่จะมีสามอัน นี่อันนี้แอฟริกาอันนี้
เออ
ยุโรปแล้วลำดับไปอันนี้กำพวดแบบไทย
ยุโรป ไอ้แค่เนี้ยนะ
standard ไทยชานนท์
เออ ของไซส์ไหน มันก็ทะลึ่งไอ้เหี้ย
เออ
อันนี้เป็นกำพวดปี่มอญปี่มอญนี่จะใหญ่สุดอ่าปี่มอญจะใหญ่จะยาวดูง่ายๆเลยปี่มอญจะยาวปี่ในก็จะลดหลั่นกันมานะครับเล็กสุดก็จะเป็นปี่ชวาจริงๆอ่ะมันตัดก็คือปี่อะไรอ่ะมันก็จะตัดคล้ายๆกันถ้าปี่มอญก็อาจจะใหญ่หน่อยปี่ในก็อาจจะเล็กลงมาปี่ชวาก็เล็กลงไปอีกจริงๆก็คือขนาดเล็กขนาดใหญ่อยู่ที่หลายๆองค์ประกอบเดี๋ยวเราลองตัดไปแล้วเดี๋ยวเราจะรู้นะครับวันนี้แจกจ่ายให้ไปคนละอันนะ มึงก็เอา ปี่อันใหญ่ไปเดี๋ยวกูเอาอันกลางส่วนมึงเอาอันเล็กไปตัดอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ มาลองตัดกันนะครับอุปกรณ์ที่มีอันดับแรกไปแล้วแล้วก็อันดับต่อไปนั่นก็คือ ใบตาลนะครับ ใบตาลเนี่ยคือมันมีหลายตำนานมากเลยเรื่องใบตาลน่ะบางคนก็ต้องเป็นใบตาลตัวผู้
อืม
ยืนต้น
ยูเตอร์
เออบางคนก็ต้องยืนต้นตายด้วยบางคนก็ต้อง
อ๋อ
หันหน้าหาพระอาทิตย์
แห้ง เออหน้าผาอาทิตย์อีกบางคนก็ต้องเป็นใบตาลที่แบบขาดน้ำ
อืมอืม
บางคนก็ต้องเป็นแบบใบตาลที่แบบ
ใบตาลที่ขึ้นคู่กันสองต้น
เออหรือไม่ก็ต้องแห้งแบบ
ตำนานเยอะจริง
แห้งคาต้น
แห้งคาต้นบางคนก็ต้องร่วงลงมา
อืม
มันหลายสูตรเหลือเกินบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไหนดีไม่ดีอ่ะหลายบางที่ก็ยังมีนี่เอกแบบยังไม่แก่ กูเคยไปเก็บอยู่เมื่อก่อนนะไปคือยังไม่แก่แล้วก็เอามาแล้วก็ต้องเอามา
เอาไปอบ
เอามาอบ
ลมควัน
ลมควันด้วยกันที่สมัยก่อนนะเวลาเขาทำกับข้าวใช่ไหมมันเป็นเตาฟืนอ่ะเขาจะเอาใบตาลอ่ะไปเก็บไว้เหนือเหนือตรงที่เขาทำกับข้าวแล้วควันอ่ะ
ให้มันลมควัน
มันก็จะลอยขึ้นมาเออมันก็จะทำให้ใบตาลแบ
เอออ๋อลมควัน
อืม
บดีขึ้น หลายสูตรมาก
อ๋อเออ
จริงๆแล้วทฤษฎีจริงๆเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ใบตาลที่ดีจริงๆก็ต้องเป็นแบบต้นหนาอาจจะต้องลองลองหาไปเรื่อยใบตาลอ่ะ
ดีของแต่ละคนเอาเป็นว่าถ้าเราใช้แล้วดีสำหรับเราผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ
อ่าดีสำหรับเราโอเคที่สุดดีสำหรับแต่ละคนเป็นไงไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเก็บเองแล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็ไปเก็บเองอยู่ก็คือเจอต้นไหนก็เก็บแม่งไม่รู้ดีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ไหนไม่ดีอ่ะก็ไม่ดีสำหรับเรานะไหนที่ไม่ดีสำหรับเราอ่ะเราก็ยังเก็บไว้ฝึกตัดได้อ่าแยกไว้เฮ้ยอันนี้แม่งไม่ถูกใจเลยเรามาฝึกตัด
เอาไว้ฝึกตัดให้ชินมือ
ใช่ใช่
จะได้รูปทรงที่สวยที่ต้องการด้วย
ใช่ฝึกตัดจะได้แบบเก่งขึ้นแล้วถ้าฝึกตัดดีแล้วเฮ้ยเราจะเอาอันเนี้ยมาตัดให้มันใช้อ่ะให้มันให้เราได้ใช้งานจริงๆอ่ะเราก็เอาอันที่ดีสำหรับเรานะเออเอามาใช้เอามาใช้ตัดจริงๆการตัดลิ้นปี่เนี่ยก็แล้วแต่แล้วแต่คนเลยอ่ะแต่ละคนตัดก็จะไม่เหมือนกันเอ่อมาอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนั่นก็คือเชือกนะครับเชือกเป็นเชือกอันนี้เขาเรียกเชือกอะไรเนี่ย
เชือกควัน
เชือกควัน เชือกควันเชือกว่าวเชือกเชือกเฮียอะไรก็ไม่รู้
เอาเป็นเรียกที่แบบเข้าใจกันเองเป็นเชือกควันแล้วกันนะมันจะใช้เป็นเชือกมาตีเกลียวควัน
อ่าเชือกควัน อ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ควันให้เป็นเกลียวติดติดกัน
มีขายมีขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปก็ยี่สิบบาทสิบห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยเนี่ยสมัยก่อนนะเขาจะใช้เป็นด้ายสายสิญจน์แล้วก็เอามาควั่นกันเองจะควั่นควั่นควั่นกันเอง คือเมื่อก่อนกูก็เคยทำอยู่ตอนสมัยเรียนนะนะเคยเรียนทำอยู่แต่ปัจจุบันทำไม่เป็นแล้วไอ้ที่ควั่นเองอะนะเชื่อกันว่าเชือกที่ควั่นเองจะแน่นกว่าจะแบบจะมีความแน่นของมวลเชือก
อืม
อืม
มากกว่าอันนี้อันนี้คือมวลเชือกอาจจะคายได้หรืออะไรได้คือคือ เขาเรียกทฤษฎีมันเยอะเหลือเกินอ่ะก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ถ้าถ้ามันแน่นกว่านี่มันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างพี่
มันช่วยไหมก็ ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
อืม
หรืออาจจะเกี่ยวก็ไม่รู้แล้วแต่ความเชื่อคนละกัน
อืม
ถ้าทำควันเองได้ก็ก็น่าจะดีกว่านะผมคิดว่าน่าจะดีกว่าแต่เนี้ยเราเอาสะดวกก็คือไปซื้อมาทุกวันนี้ผมก็ซื้อซื้อตลอดแทบไม่เคยควันเองเลยควันเองไปสองครั้งแต่ลืมไปแล้วว่าควันยังไงที่แบบเอาเชือกสายสิญจน์มาแล้วมานั่งควันควันควันอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ มีดนะครับมีดคัตเตอร์มีดคัตเตอร์ในที่นี้เราจะใช้เป็นมีดคัตเตอร์ที่แบบ เป็นปลายแหลมนะไม่ได้เป็นมีดคัตเตอร์แบบปลายทู่จะมีปลายทู่กับปลายแหลมสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะใช้เป็นตัวเลื่อยเขาจะไปเจียเจียแล้วปลายมันจะแหลมเล็ก
อืม
เล็กมากเขาจะเจียจนคมมาก แต่อย่างเราเอาง่ายสะดวกก็คือเป็นมีดคัตเตอร์ปลายแหลมก็ซื้อที่คุณภาพดีๆหน่อยแล้วก็หักใบมีดบ่อยๆไม้ฉนวน ไม้ฉนวนไม้ฉนวนในที่นี้ก็จะเป็นอะไรก็ได้นะจะเป็นไม้แบบไม้ไม้แหลมทั่วไปก็ได้หรือจะไม้เอามาเหลาก็ได้อันนี้ก็จะเป็นขนแม่นมันจะมีหลายอย่างนะขนแม่น อ่าของเราก็ใช้เป็นขนแม่น บางคนมีตังหน่อยแบบมีฐานะหน่อยเขาก็ใช้เป็นงาช้างอืม ไม้ฉนวนเนี่ย
ขนเม่นนี่ใช้ขนเม่นตัวผู้หรือตัวเมียพี่
ขนตัวไหนก็ได้เฮีย
<laughs> อ้าวใบตาลเขาจะต้องมีแยกตัวผู้ตัวเมียเลยก็เลย
เออ
เออ
สงสัยว่าขนเม่นนี่จะต้องมีแยกตัวผู้ตัวเมียไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะอะไรมันแหลมๆก็มาจริงๆมันไม่จำเป็นต้องขนแม่นหรอก จริงๆมันก็คือไม้ธรรมดาไม้แหลมไม้เสียบลูกชิ้นอะไรก็ได้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการที่มันต้องเป็นขนแม่นหรืออะไรนะ
อ๋อ
เราต้องการใช้ความแหลมของมันแค่นั้นเอง
แหลมไปก็ไม่ดีแหลมไปก็ตำมือเออบางคนนี่ชอบทำไม้ฉนวนแบบให้มันแหลมแบบแหลมก็ไม่รู้จะแหลมไปเพื่ออะไรนะผมนี่ก็คือเอามาให้ทู่หมด
เขียนแล้วทำไมเขาพันเชือกไว้ทำไมเนี่ยเนี่ย
พันเชือก ก็เอาไว้สำหรับนี่ไงไว้สำหรับ
อ๋อ
เสียบเข้าไปตัวเนี้ย
อ๋อ
เสียบเข้าไปในรู
อ่า เสียบเข้าไปในรูเพราะไม่งั้นมันหลวมเห็นไหมแต่ถ้าไม่พันได้อะมันก็
อ๋อมันหลวม
เออมันก็จะไอ้นี่ออกไปเลย แล้วต้องใช้เป็นด้ายเท่านั้นนะก็
อืม
เป็นด้ายเอามาพันตรงเนี้ยถ้าเป็นอย่างอื่นก็คือมันจะมีตัวอากาศอะเล็ดลอดเข้าไปได้นะมันจะมีช่องว่างของอากาศ
มันจะทำให้เสียงปี่มัน
มันจะเล็ดลอด เออลมมันก็รั่ว
มีรั่ว อ๋อ
มันรั่วมันมันกระจายออกอันนี้คนโบราณเขาคิดมาแล้วว่าเออเนี่ยใช้เป็นด้ายอ่ะพันตรงตูดปี่อย่างเงี้ยกับตูดกำพวดอ่ะเออใช้เป็นด้ายพันตรงตูดกำพวดอ่ะ
มันจะเสียงที่ต้องการ
เออมันจะทำให้แบบ รูลมที่จะรั่วออกมามันมันไม่มีก็ใบตาลเนี่ยที่จะใช้กันเนี่ยอ่ะอย่างเช่นปี่มอญเนี่ยเขาก็จะใช้ตรงเนี่ยตรงโคนใบมันอะตรงโคนใบมันเพราะว่ามันหนา มันหนาก็เลยมันจะตัดใหญ่ได้หน่อย ก็เลยจะใช้ตรงโคนใบมันก็นับไปหกข้อนิ้วนี่หกข้อนิ้วโป้งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่า นี่ อันนี้เราก็จะได้สำหรับทำปี่มอญแล้ว ปี่ในก็ ลดหลั่นกันไปอ่าก็จะอยู่ช่วงตรงกลางใบพอดี อ่าก็นับไปหกข้อนิ้วเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหักลงมา นี่อันนี้คือตรงกลางเอาไว้ใช้สำหรับปี่ใน ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างอ่อนหน่อยเราก็จะใช้สำหรับทำปี่ชวานะเพราะว่าเราใช้ตัดเล็กได้อ่ะก็นับไปหกข้อนิ้วเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าอันนี้ก็เราก็แยกไว้ว่าสำหรับทำปี่ชวา ใบตาลเนี่ยมันจะมีสองด้านนะมันจะมีหน้าที่เป็นหน้าที่ด้านกับหน้าที่มันเนี่ยเห็นไหมจะมีสองหน้า ก็คือเราก็เอาหน้าที่มันอะเอาไว้ด้านในสำหรับถ้ามันงอนะถ้าเราจะใช้งออย่างเงี้ยก็เอาหน้ามันไว้ข้างในส่วนหน้าที่ด้านเนี่ยก็เอาไว้ข้างนอกเพราะไม่งั้นมันจะแตกมันจะหักถ้าเราใช้ด้านผิดนะนะ จากนั้นก็ แช่น้ำนี่เราก็เตรียมน้ำเปล่ามา ใส่ขันนะน้ำเปล่าใส่ขันแล้วก็แช่น้ำไป แช่ไปสักพักหนึ่ง อืม ระหว่างรอก็ ก็ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ <laughs> เรามาฟังเรื่องเล่าของ
อ่าได้
ชานนท์มึงมีเรื่องเล่ามึงมีเรื่องอะไรมาเล่า
ครับผม มีมีมี มีมาสี่เรื่อง
มีมาสี่เรื่อง
สี่เรื่อง
ฟังกันจุใจไปเลย
มึง
จุใจนะ
จุใจกันไปเลย อ่ะเริ่ม
ก็เรื่องที่หนึ่งวันนั้นผมไปเจอผัวเมียคู่หนึ่งเขาทะเลาะกันไง
อ่ะ อืม
ทะเลาะกันทีนี้ถึงแยกไฟแดง
อืม
ผัวแม่งไม่จอดเมียก็หันไปด่าผัวว่าทำไมไม่ไม่จอดไฟแดงเมียก็เมียก็ด่ากลับเลยว่าไม่ต้องเสือกกูเป็นคนขับ
อืม
อ่ะ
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 อืม
แล้วพอเรื่องที่สอง
อืม
อ่ะเรื่องแรกจบไปแล้วโอ้โหสั้นได้ใจ
จบแล้ว
เออ
จริงๆอ่ะอ่า
อ่ะ
เรื่องที่สองพอกลับตกเย็นเมียก็หุงข้าวเลยแต่ลืมเสียบปลั๊กไง
อ่ะ
อืม
ผัวก็ด่าเมียว่าทำไมถึงหุงข้าวไม่เสียบปลั๊กเมียด่าผัวตอบไปกูเป็นคนหุงมึงก็ไม่ต้องเสือก
อ่ะสวนกลับ
อ่ะ
สวนกลับดิ
ด้วย อ่ะ
เออพอมาเรื่องที่สี่
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องแรกอะไรเนี่ย
เรื่องผัวก็ผัวเมียขับผ่าไฟแดงอ่ะ
อ่ะแล้วเรื่องที่สอง
ก็เมียหุงข้าว
แล้วเรื่องต่อไป
เรื่องที่สี่
อ่ะแล้วเรื่องที่สามมึงไปไหนล่ะ
ไม่ต้องเสือกผมเป็นคนเล่า
อ้าวไอ้
เฮ้
มุกเหี้ยอะไรเนี่ยดูที่ใช้ได้ยังเดี๋ยวดูก่อนนี่นะวิธีดูนี่หลังจากฟังเรื่องเล่าของมึงมาแล้วมาดูนี่ลองหักไหม ลองหักใบตาลเทสดูก่อน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแปลว่ายังใช้ไม่ได้ยังนิ่มไม่พอ เนี่ยหักดูแล้วมันยังใช้ไม่ได้ยังนิ่มไม่พอก็ต้องแช่ต่อไปนะ อย่าฝืนเอามาใช้นะถ้าฝืนเอามาใช้นี่ก็จะ ก็จะเสียไปเลยสำหรับใบนั้น อ่าระหว่างรอก็ ชานนท์จัดสักหนึ่งบทเพลงนี้
เออ
ชานนท์คนใจซื่อเป็นลิเกอ่ะ
ได้ได้ ยกมือขึ้นวิงวอนไว้ หวังว่าคงจำกันได้ชานนท์หลานชายอย่าลืมกันนะ แม่จ้า นานๆได้มาพบกัน ก้มกราบเท้าทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส นี่เป็นไง
สุดยอด
เป็นไง
เอามาดูก่อนว่าใช้ได้หรือยังนะครับ เทสกันต่อ ก็เหมือนเดิมนะครับลองหักดู เฮ้ยอันนี้ใช้ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยดูนี่นี่เห็นไหมอย่างเงี้ยแปลว่า ใช้ได้แล้วนะเห็นไหม
มันนิ่มแล้วใช่ไหม
เออมันนิ่มแล้วมันนิ่มแล้วมันเริ่มนิ่มแล้วแปลว่าเริ่มแบบใช้ได้แล้ว ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้เห็นไหมฝั่งนี้ยังยังแตกอยู่ถ้าเราเอาไปตัดอ่ะมันก็จะแตกฉะนั้นก็ต้องแช่ต่อ
อืมแล้วก็อีกสักหนึ่งบทเพลง
อ่ะ ระหว่างรอก็ จัดไปสักหนึ่งบทเพลงเอาคุยสักหนึ่งบทเพลงอ่ะมึงเป่าด้วยเป่าด้วยร้องด้วยอะไรก็ได้สักหนึ่งบทเพลงอ่ะ
อ่า ร้องเล่นเต้นเล่นมุกเอาให้ครบ
เออ เอาให้ครบ
เสียงขลุ่ยควรหวนมากับลม
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
พี่สะอื้นฟื้นละทม
โอ้โหบาดขั้วหัวใจ
กล้ำกลืนฟื้นข่มใจเหงา
โอ้โห เสียงพระเอกชัดๆโอ้โห
อ่าร้องเองรับเองด้วย
คุยค้างควรพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงลิงลีดเล่าพี่ยิ่งเศร้า
โอ้โห
ไม่ไหว บ้าบอ
เอามาดูกันว่าใช้ได้หรือยัง อ่าอันนี้หักออกไปก่อน มาดูอีกอันหนึ่งน่าจะใช้ได้แล้วนะเนี่ยเริ่มนิ่มแล้ว ก็อันเนี้ยพอใช้ได้แล้วอ่าเนี่ยถ้าหักอย่างเงี้ยก็คือไม่แยกออกจากกันแล้วก็เรียกว่าพอใช้ได้แต่ถ้ามีเวลาก็ ใช้ให้นานกว่านี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดู ก็เอานี้มาใช้เลยแล้วกัน อ่าอุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่จะต้องมีนั่นก็คือเขียงนะครับ เขียงไม่ใช่แบบที่มึงเอาไปใช้กันนะ
อันนั้นมันเอาไปยำ
เออ
เออนั่นเอาไปยำก็เป็นอะไรก็ได้ที่แค่เอามาลองหั่นเอ่ออย่างนี้ก็คือใช้ฝาของกล่องนี่แหละมามาทำนะครับปกติทั่วไปก็จะใช้เป็นไม้เป็นอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวดีๆไปเลยก็ได้แต่ของเราใช้ ฝากล่องมา ตัดส่วนที่ นี่ตัดส่วนที่เรากระทำชำเรามันทิ้งไปก่อนเนี่ย ส่วนช้ำๆที่เราทำไว้อะ อ่า ตัดแต่งมันก่อนตัดด้านข้างด้วยนิดนึง นี่ตัดอย่างนี้ด้านข้างตัดมันก่อน มีต้องคมหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็จะได้อย่างนี้แล้วก็ พับครึ่งมันพับครึ่งโดยที่เอาด้านเอ่อด้านมันเนี่ยอยู่ข้างในนะด้านที่เป็นด้านด้านเนี่ยอยู่ข้างนอก พับให้ได้ตรงกลางนะ นี่อย่างนี้คือยังแช่น้ำไม่พอเห็นไหมเราเจอจุดตำหนิหนึ่งจุด แช่น้ำไม่พอมันเลยแตกแต่เราก็ยังจะต้อง ฝืนต่อไปนวดมันหน่อยก็ได้ อืม อันนี้มีแววว่าจะเสียได้นะอันเนี้ยแต่ว่าตัดลิ้นปี่อย่าไปกลัวว่าทำออกมาแล้วจะเสียนะ คือถ้ากลัวว่าจะทำออกมาแล้วเสียก็ไม่ต้องทำ ยังไงมันมีเสียอยู่แล้ว อืมบางทีตัดไปสิบอันใช้ได้หนึ่งอันก็ ก็ยังมีนะ จากนั้นก็ตัดสองฝั่งมันออกมา อ่าแต่งมันให้สวยหน่อย นี่ตัดสองฝั่ง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเห็นไหมขั้นแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราพับมาตรงกลางปุ๊บแล้วก็พับมันเข้าหากันอย่างนี้จากนั้นก็ตัดสองฝั่งมันอย่างนี้ นี่ตัดสองฝั่งมันอย่างนี้ อ่าแล้วจากนั้นก็ กะเอานะครับ ด้านข้างให้มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู กะเอา อย่าให้กินตรงกลางมากนะ นี่ นี่เราก็จะได้อย่างนี้ไอ้ตรงด้านพับก็จะเป็นอย่างนี้นี่ถ้าพับมามันจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะนี่ดูจากนั้นก็ใช้ตูดไอ้ตูดกำพวดเราอะ เนี่ยเราจะใช้กำพวดนี้ใช่ไหมลองเอาตูดมันมาจิ้มนิดเดียวพอนะอย่าจิ้มเยอะ จิ้มแค่พอให้เป็นรอยแค่นี้พอเห็นไหมเนี่ย จิ้มให้เป็นรอยแค่นี้พอจากนั้นก็ ไอ้ตรงเนี้ยแหละ เริ่มขั้น advance นะที่จะยาก กระบากกะเอาบากตรงนี้เข้ามาอีกหน่อย ให้เกือบชนตรงที่เราจิ้มแต่ไม่ถึงตรงที่เราจิ้มกำพวดไว้นะอ่านี่ ตรงที่เราจิ้มอยู่ตรงนี้ แต่เฉือนมาให้เกือบชนฝั่งนึงก็เหมือนกัน พลิกด้านแล้วก็ทำ อ่าเท่ากับว่าเราจะได้ไกด์ของมันมาแล้วไกด์ที่เราจะทำลิ้นปี่จากนั้นเราก็ตรงเนี้ยต้องใช้ฝีมือคือต้องฝึกฝนเท่านั้นด้วยความชำนาญ อ่าแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำนะอยากให้ลองทำดูก็ใช้มีดใช้ปลายมีดนะเห็นไหมเนี่ยจำเป็นต้องใช้มีดปลายแหลมเพื่อเหตุผลเนี้ยใช้ปลายมีดของเราเนี่ย ค่อยๆคว้านตรงเนี้ย ระวังมือด้วยคว้านออกมาให้มันเป็นทรงแบบโค้งๆแบบเนี้ย อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งข้าง อีกด้านหนึ่งก็คว้านออกมา นี่คว้านออกมาให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งมัน แต่งมันหน่อย พยายามแต่งมันนี่ นี่ใช้มีดแต่งมันอย่างนี้ได้อันนี้คือผมทำจนชำนาญแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันอีกที นี่ทรงมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมทรงลิ้นปี่จะเป็นอย่างนี้ ด้านบนเราก็เฉือนมันหน่อยเพราะว่าเราจะไว้ใส่ไม้ฉนวน นี่เฉือนด้านบนมาอย่างนี้ อืม นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ากางออกมาก็คือจะเป็นอย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้ อ่าสิ่งต่อไปที่เราทำนั่นก็คือเริ่ม advance เข้าไปแล้ว อันนี้คือยากสุดแล้วในการตัดลิ้นปี่นะก็คือเนี่ยแหละ ไอ้ที่คว้านตรงนี้ให้มันได้อย่างเงี้ยอันนี้ต้องฝึกฝนจะดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับ ตรงนี้เลย จากนั้นก็เอาไม้ฉนวนมา ไม้ฉนวนก็คือไม้แหลมเนี่ยแหละนะ เสียบเข้าไปข้างบนอย่างนี้ ใครตามไม่ทันก็ไล่ดูนะ นี่แล้วก็เสียบเข้ามาอย่างนี้ นี่ จับให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างกำพวด นี่ตูดมันจะต้องอยู่ตรงกลางเราก็จับตูดไว้ อย่างนี้ แล้วก็ต่อไปเราจะเอาเชือกมาผูกแล้ว เชือกมาหน่อยนี่มาดูวิธีเราจะใช้เชือกขนาดไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกหลายคนไม่รู้ผูกนี่ไปก่อนผูกปมไปก่อนเพื่อไม่ให้เชือกมัน มันแตกออกจากกันไปมากกว่านี้นะ เราวัดนี่จาก จากข้างบนมาข้างล่างนี่ หนึ่งฝ่ามือก็คือด้านนี้แล้วย้อนกลับมาใช้หนึ่งฝ่ามือนี่อย่างนี้ จะเป็นขนาดที่พอดี แล้วเราก็ตัดมา อ่า ผูกปมมัน นี่ แล้วก็แช่น้ำหน่อย จุ่มน้ำหน่อย อ่า ให้เชือกมันแบบแน่นขึ้นนะ อ่า กะระยะให้พอดี จากนั้นก็ นี่วิธีม้วน หันด้านนี้ ไปทางซ้าย อ่า ด้านหัวอยู่ทางขวา เชือกเข้าหาตัวอย่างนี้ วางผ้าไปก่อน เข้าหาตัวจากนั้นใช้ด้านเนี้ย ย้อนขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหม นี่นะ ย้อนขึ้นมาข้างบน แบบนี้ เออ จากนั้นก็ต้องใช้ ใช้ฟันแล้วล่ะ อ่า เนี่ย จับอย่างเงี้ย ใช้ฟันกัดเชือกข้างหนึ่งไว้นะ แล้วก็ ดึงมันนิดหน่อยไม่ต้องแรงนะ เป็นการนวดลิ้นปี่นิดนึง จากนั้นก็ใช้ด้านเนี้ย ข้างหลังเนี่ย พอเรานวดได้ที่แล้วก็เอาข้างหลังเนี่ย ย้อนกลับมาหาข้างหน้านี่นะ อาจจะงงหน่อยนี่นะ ย้อนกลับมาหาข้างหน้า แล้วก็สอดเข้ารูนี้ นี่ สอดเข้ารูนี้ แล้วก็ด้านเนี้ย หันมาบิด บิดมาให้เป็นข้างบน พยายามให้เชือกอยู่ด้านมุมใดมุมหนึ่ง อ่า แล้วก็ต้องใช้ฟันเราเนี่ยแหละ ดึง อ่า ดึงให้มันแน่น แต่ไม่ต้องดึงแรงนะ เดี๋ยวฟันหลุด <laughs> ดึงไป ฟันหลุดตามมาเลย อย่างนั้นไม่เอา
อืม
อ่า แล้วมีก็ จับทรงมันดึงให้มันเข้าที่เข้าทาง อืม นี่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ก่อน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
อืม
เออ มันจะเป็นอย่างนี้ ปมมันก็จะอยู่ด้าน ด้านใดด้านหนึ่ง อย่างนี้ อืม อ่า จากนั้นก็เอาไอ้นี่ออกไปแล้วเราก็ ต่อไปขั้นตอนนี้ก็คือการแต่งลิ้นละ แต่งลิ้นก็คือตัด ตัดเนี้ย ตัดโค้งมันอะ เฉือนตามมุมโค้งมัน ก็ต้องใช้ฝีมืออยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ย ระวังมือด้วยนะ เฉือนตามมุมโค้งไปอย่างเงี้ย เนี่ย สองฝั่งค่อยๆทำ ต้องค่อยๆทำ เออ ถ้ายังไม่เซียนเนี่ย ใช้กระดาษทรายช่วยก็ได้นะ จะเป็นกระดาษทรายที่เป็นกระดาษทรายสำหรับ ขัดอะไรก็ไม่รู้อะ ที่เป็นสีดำๆอะ
กระดาษคันเหล็ก
เขาเรียกกระดาษทรายอะไร กระดาษทรายขัดเหล็ก ไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะ ไอ้อย่างนี้มันเป็นกระดาษทรายขัดไม้ เออ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ จะเป็นกระดาษทรายขัดเหล็ก ถ้าอย่างเงี้ยใช้นะ ไอ้พวกตรงสากๆอะจะติดตามลิ้นเลย เขาจะไม่ใช้กัน แต่ของผมเองก็ไม่มีก็ไม่ใช้อะ ก็ฝึก ฝึกเอา ฝึกตัดแต่งให้มันสวยเอา อ่า ใช้มีดเล่มเดียวเนี่ยแหละ ในการแต่ง แต่ถ้าเป็นมือใหม่ควรใช้กระดาษทรายนะ เนี่ย กระดาษทรายมาขัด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  ตามพวกนี้ได้เลย แต่วันนี้เราไม่ได้มีกระดาษทรายมา อ่าเทคนิคการเฉือนตรงเนี้ยมันก็มีเนี่ยเฉือนขึ้นเฉือนขึ้นก็คือนี่ เฉือนทำทรง เออเนี่ยทำทรงมัน อันนี้เรียกเฉือนขึ้นมีเฉือนลงด้วยนะเฉือนลงก็คือเฉือนแบบเก็บรายละเอียดเนี่ยเฉือนลงเราจะเก็บรายละเอียดมัน เนี่ยมันจะเก็บรายละเอียดได้อืมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตรงไหนมันนูนๆออกมาเดี๋ยวมันจะบาดลิ้นเรา แล้วก็เก็บรายละเอียด ขนาดก็ ขนาดอะมันไม่มีตายตัวขนาดมันขึ้นอยู่กับว่าลิ้นนั้นอะจะเป็นต้องเล็กหรือต้องใหญ่นะถ้าเราตัดบ่อยๆอะเราจะรู้เองบอกไม่ถูกเหมือนกันบางทีเป่าไปแล้วมันแบบ บวมๆไปอะเราก็ต้องตัดให้เล็ก อืม นี่ไหมผมตัดไม่ต้องใช้กระดาษทราย ช่วยเลย เนี่ยตรงไหนมันเหลี่ยมๆก็เฉือนลงเฉือนลงโดยการเนี่ย ใช้ใบมีดเฉือนลงแต่งมัน ก็เหมือนกระดาษทรายอ่ะคิดซะว่ามีดเป็นกระดาษทรายเลย เฉือนลงอ่าแต่ง อ่าที่ผมตัดก็ประมาณนี้ นี่ดูทรงประมาณนี้ เราก็จะได้แล้วลิ้นปี่ หนึ่งอันนะครับจากนั้นก็ลอง
เออเสียงเสียง
คือขึ้นสูงได้
เสียงดี
ลงต่ำได้ไม่รั่วแค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้วเออนี่ถือว่าใช้ได้ ลองหน่อยลองหน่อย อันนี้ใช้ไม่ได้ ยังไม่ถือว่าใช้ได้ก็อาจจะต้องแต่งให้เล็ก ต่อนะครับก็แต่งแต่งต่อไปให้เล็กๆอะไรเงี้ย อ่าต่อไปก็ตาพวกคุณแล้วพวกคุณต้องลองตัดมั่งเริ่มที่คุณชานนท์ก่อนเลย
ได้ครับ
อ่า เนี่ยนะครับการตัดลิ้นปี่สำหรับวันนี้นะครับก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเป็นเรื่องปกตินะครับของการตัดลิ้นปี่เพราะฉะนั้นจะตัดลิ้นปี่อย่ากลัว อย่างของไอ้นนท์นี่ยังเป่าไม่ดังเลยนะฮะ <laughs> ยังต้องแต่งกันอยู่เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรืออยากกดอะไรก็กดได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากๆที่รับชมและติดตามนะครับ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ